ปรัชญาในการดำเนินชีวิต อี พี สามสิบ เงียบงันดังสายฟ้า ในคืนที่ฟ้ามืดสนิท สายฟ้าผ่าเปรี้ยงลงกลางใจคน แต่ก่อนเสียงจะดัง ความเงียบได้มาถึงแล้ว มนุษย์มักกลัวเสียงฟ้าร้อง เพราะมันดังจนทำให้ใจสะดุ้ง แต่กลับไม่เคยกลัวความเงียบที่มาก่อนเสียงนั้น ทั้งที่มันทำให้เห็นทุกอย่างชัดเจนยิ่งกว่า เงียบงันไม่ใช่การไม่มีอะไร แต่เป็นการที่ทุกสิ่งหยุดแสดงตัว เหมือนใจที่หยุดดิ้น แล้วความจริงก็ผ่าลงมาโดยไม่ต้องขออนุญาต สายฟ้าไม่เลือกผ่า เหมือนสัจธรรมไม่เลือกสอน มันมาถึงเมื่อเหตุพร้อม และจากไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย นอกจากความตื่น เมื่อสายฟ้าดับ ฟ้ายังมืดเหมือนเดิม แต่ใจที่เคยสั่นกลับนิ่งขึ้นอย่างประหลาด เพราะได้รู้ว่า สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่เสียงดัง แต่คือการไม่เคยหยุดฟังความเงียบ ผู้ใดเข้าใจความเงียบ ผู้นั้นจะไม่ตกใจในเสียง ผู้ใดเห็นสายฟ้าในใจ ผู้นั้นจะไม่หลงทางในความมืด และเมื่อเงียบงันดังสายฟ้า การตื่นรู้ก็เกิดขึ้นโดยไม่ส่งเสียงใดๆ